สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมบ่อปลาของผมครับ เป็นบ่อปลาที่ผมได้สร้างขึ้นมาเองนะครับ ขนาดประมาณความกว้าง 1 เมตรครับ ยาว 3 เมตรครับ ลึกประมาณ 90 เซนครับ มีบ่อกรองในด้วยนะครับ ปลาของผมซื้อมาตัวก็ไม่กี่บาทครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เชื่องเท่าไหร่ครับ ก็กำลังฝึกอยู่ครับ มาชมบ่อกรองครับ ช่องที่ 1 ก็ใส่ฟิลเตอร์เม็ดนะครับ ช่องที่ 2 ก็เป็นใยกรองละเอียดนะครับ ช่องที่ 3 ก็เป็นปั๊มน้ำแล้วก็มีหลอด UV นะครับ น้ำใสมากนะครับ ถ้าไม่มีหลอด UV น้ำจะเป็นสีเขียวนะครับ ผมใส่หลอด UV ไปก็หายนะครับ น้ำใสมาก นี่ครับบ่อกรองช่องที่ 1 น้ำเข้ามา ผมใช้ฟิลเตอร์เบิร์ดขั้นเพื่อป้องกันปลากระโดดนะครับ ครับ ตื่นเช้ามาก็ให้อาหารปลานะครับ ชิวๆครับวันหยุด สีสันสวยมากครับ บ่อของผมก็เป็นบ่อกลางแจ้งครับ ถ้าไม่มีหลอด UV น้ำจะเขียวมากเลยครับ ใส่หลอด UV ปุ๊บ 2-3 วันก็น้ำใสเลยนะครับ บ่อนี้ก็สร้างได้ประมาณ 1 เดือนนะครับ ตะไคร่ก็ขึ้นเต็มเลยครับตอนนี้ แต่น้ำใสมากครับ ปลาก็ยังกลัวๆอยู่ครับ เห็นคนไม่ได้ครับ วิ่งหนีตลอด ผมก็กำลังฝึกให้อาหารอยู่ครับ